ก่อนทำเนี่ยตาเราจะดูง่วงดูเหมือนคนไม่ตื่นดูไม่มีพลังงาน บางทีมันจะขึ้นเป็นแบบสามชั้นข้างหนึ่งแล้วก็สองชั้นข้างหนึ่งมันก็เลยเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคในการทำงานมากค่ะ
สวัสดีค่ะใช่
สวัสดีค่ะ
ใช่จีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอรบกวนถอดแมสนิดนึงได้ไหม วันนี้จะมาที่อินคลินิกใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ วันนี้จะมาทำตากับคุณหมอที่ inZ Clinic ค่ะ
นัดคุณหมอไว้กี่โมง
สิบโมงค่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
ก็ <laughs> นิดนึงค่ะ
ตื่นเต้นเหรอคะ
ตื่นเต้นค่ะ
โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยไหม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจีค่ะ เป็นนางแบบถ้าเกิดจำได้อาจจะรู้จักจาก The Face ค่ะ มาทำตาค่ะ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องชั้นตาไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็พอเวลาตื่นมาตอนเช้าทุกๆวันคือตามันจะแบบว่าไม่เท่ากันแบบชัดมาก เวลาถ่ายภาพแล้วเป็นเหมือนแบบ beauty shot หรือ close up ใกล้ๆ มันจะเห็นชัดเลยว่าตามันปรือเหมือนแบบเหมือนคนง่วงนอนตลอดเวลา บางวันตื่นมาตามันไม่เท่ากันแบบหนักมาก บางวันคือข้างขวาเป็นสามชั้น ข้างซ้ายเป็นสองชั้นอย่างเงี้ยแล้วมันมันไม่สามารถทำงานได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
น้อง่จีนั่งเลยจ้า ของน้องจีตอนนั้นบอกว่าชอบธรรมชาติเนาะคราวที่แล้วที่หมอดูเนาะก็จะใช้เทคนิค Big Eye Surgery นะคะ ก็จะแก้ปัญหาที่น้องจีรู้สึกว่าตามันดูเป็นหลายชั้น โดยที่ชั้นตาก็จะอิงชั้นตาเป็นธรรมชาติ ช่วงหลังทำเสร็จอะมีไหมอะก็หยอดน้ำตาเทียมได้ อย่าให้หยอดเยอะๆ เพราะว่าเราผ่าตัดปรับกล้ามเนื้อตาให้โตขึ้นนิดนึงบางทีการกระพริบตาช่วงแรกมันอาจจะฝืดๆนิดนึงอะไรเงี้ยเราอาจจะรู้สึกตาแห้งในคนที่มีตาแห้งอยู่แล้วนะแต่ถ้าคนไม่มีตาแห้งก็ไม่ค่อยกังวลอะไรนะ ของน้องจีเนี่ยคือพื้นฐานเดิมมันน้องเป็นคนพื้นฐานตาสวยอยู่แล้วนะคะ แต่น้องมีปัญหาเรื่องของตาที่ดูง่วง ดูเหนื่อย บางทีตาขวาเขาจะขึ้นมาเป็นหลายชั้น โดยเฉพาะเวลาที่ทำงานเยอะหรือว่านอนน้อยอะไรเงี้ยอดหลับอดนอนนะคะนะพวกนี้คือมีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงร่วมด้วยนะคะ สาเหตุเนี่ยเป็นได้หลายปัจจัยเลยยิ่งน้องทำงานต้องแต่งหน้าเยอะนะคะพวกก็อาจจะมีการเช็ดเครื่องสำอางรุนแรง หรือว่ามีการถูขยี้ตาบ่อยๆ หรือมีการใส่คอนแทคเลนส์เป็นระยะเวลานานๆนะคะ พวกนี้ก็จะทำให้เป็นสาเหตุได้นะคะ การผ่าตัดวันนี้หมอจะใช้เทคนิค Big Eye Surgery ก็คือจะเป็นการปรับเรื่องของกล้ามเนื้อตานะคะ โดยที่ใช้เทคนิคในการกรีดยาวตามแนวชั้นตานะคะ เพื่อที่จะเก็บหนังตาส่วนเกิน แล้วก็ทำชั้นตาให้ดูเป็นธรรมชาติ เหมือนเป็นคนไม่ได้ทำศัลยกรรมตามาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็วางใจได้เลยว่าเออเขาจะได้ธรรมชาติแน่นอน แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องคีลอยด์เพราะว่าน้องจีบอกว่าตัวเองเป็นคีลอยด์ที่ค่อนข้างง่ายอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนตัวหมอคิดว่าก็ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลเรื่องคีลอยด์เพราะว่าคีลอยด์เนี่ยปกติตรงบริเวณเปลือกตาเนี่ยก็จะเป็นคีลอยด์น้อยกว่าตำแหน่งอื่นอยู่แล้วนะ
สวัสดีค่ะ จีนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตนะคะ หลังจากที่วันที่ทำเนี่ยจะค่อนข้างเจ็บแต่ยังไม่บวม แต่ว่าหลังจากทำมาแล้วหนึ่งวันเนี่ยจะไม่เจ็บแล้วค่ะ แต่ว่าจะมีอาการเป็นบวมที่เห็นได้ชัดเลย แล้วก็จะเป็นแดงๆช้ำๆนะคะ อย่างที่เห็นก็คือของนี้ของจีก็คือไม่บวมแล้ว เหลือแค่รอยช้ำหน่อยๆ ก็ จีไม่ค่อยได้ทำอะไรมากก็มีแค่ล้างแผลเช้าเย็น แล้วก็ทานเป็นยาลดบวมวันละสามเวลาหลังอาหารเลย แล้วก็จะมีเป็นประคบเย็นประคบอุ่น หลังจากนี้เราจะมาอัปเดตอาการให้ดู นี่ก็ทำตามาได้สิบวันแล้วนะคะ แทบจะไม่ค่อยเห็นแผลแล้ว แล้วก็เพื่อนทักว่าแบบชั้นตาสวยเป็นธรรมชาติมาก แต่เหมือนคุณหมอบอกว่าจะยุบได้มากกว่านี้อีกนิดนึง ส่วนใหญ่อาหารที่กินระหว่างทำเนี่ยก็จะเน้นเป็นพวกโปรตีนเยอะๆ แต่ว่าให้งดอาหารทะเล งดของหมักดอง แล้วก็งดแอลกอฮอล์นะคะ เพราะว่าส่งผลทำให้แผลหายช้า นี่ก็เป็นวันที่ สามสิบ แล้วนะคะ หลังจากที่ทำตามาค่ะ ตอนนี้ชั้นตาก็คือเข้าที่มากแล้ว หลังจากทำมาเนี่ยคือรู้สึกว่าใช้ชีวิตง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะไปถ่ายละครหรือว่าไปถ่ายงานนะคะ ช่างแต่งหน้าก็บอกว่าแต่งหน้าง่ายขึ้น แล้วก็ตาดูสดใสขึ้นมาเยอะเลยค่ะ รู้สึกประทับใจมากๆค่ะ แล้วก็บอกได้คำเดียวว่าตัดสินใจถูกแล้วนะคะ ที่ทำตากับ inZ Clinic ค่ะ ยังไงก็อยากจะบอกว่าชอบตามากเลยค่ะ ทำออกมาจริงๆเราก็รู้สึกว่าเราเลือกถูกแล้วที่ทำที่ inZ Clinic คือออกมาเป็นธรรมชาติสวยมาก ตอนนี้ตาก็ดูแบบสดชื่นขึ้นดูไม่ง่วงแล้ว ถ้าไปเจอคนที่ไม่ได้รู้จักตอนนี้ก็คือไม่มีคนดูออกเลยว่าทำมา จีศึกษาข้อมูลมาแล้วนะคะ แล้วก็ดูกรณีเคสหลายๆเคสที่คุณหมอหลินทำมา แล้วก็ศึกษาประวัติคุณหมอหลิน แล้วก็พบว่าคุณหมอหลินเนี่ยเป็นจักษุแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านดวงตาโดยเฉพาะเลย ก็เลยมั่นใจว่าทำที่นี่เนี่ยแหละน่าจะได้ผลลัพธ์ที่ถูกใจเราที่สุดค่ะ แล้วก็มันก็ออกมาเป็นธรรมชาติสวยมากๆด้วยค่ะ ตอนนี้ก็คือที่ทำมาก็คือ happy มาก